ชีวิตคนเราเนี่ยมีแค่3วันนะ วานนี้คือเมื่อวานที่เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว วันนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่ กับพรุ่งนี้ ที่เรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โจโจ้กับน้องมีมี่ฮะ นี่คือชีวิตหนุ่มโสดตานะฮะวันนี้ทั้งคืนครับทำการแสดงยาวทั้งคืน
เหนื่อยมากครับ
ตอนตี 4 ตี 5ครับตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวกระทิงครับ ชมบรรยากาศรอบๆครับผิวโคตรดี อากาศรอบๆผิวดีจัด
Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. So hold on tight tonight.
นะฮะตอนนี้เสี่ยโจกำลังจะไปเปิดเอาน้ำครับจะไปที่รถ
แก้วน้ำ
ฮะ
เอาไป
เอาไปได้เราซื้อที่นี่ เราซื้อที่นี่เมื่อกี้คนนั้นเขาถือไปได้เลย
เอาทำไมเขาถือไปได้เขาไม่ได้ถาม
ไปแล้วครับ
Elastic expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next
บรรยากาศอย่างดี
In this elastic time, we sink or swim. Childhood summers, lasted years, now seasons change so fast. Time's a river flowing clear. The future's now the past. Tick tock, the rhythm's up.
โอ้ยาย
Time's playing.
อะไรฮะ
เนี่ยไอ้ทางนี้มันไปไหนนี่น่ะนี่ไงขึ้นเขาไงใช่ไหม
อะไรอ่ะ
เนี่ยขึ้นไปเขาขึ้นไหมไปเดินเขาไงนี่เราไปนู่นเราไปอยู่ตรงนู้นชายหาดทะเลอยู่ตรงนี้
จอดรถจักรยานดู
ทาง
เพื่ออะไร
เส้นทางศึกษาธรรมชาติเห็นไหมนี่
ไม่ใช่ทางเรารู้หมดแล้ว
เอ้า
แล้วดูบันได
โอ้โหลืมเอาไอ้รองเท้ามาน่ะจริงนะเดินเลยรองเท้าผ้าใบอ่ะ
กะเพราหมูกรอบ
เดินป่า
กะเพราหมูกรอบมันจะย่อยหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
อ่าวกระทิงเป็นไงครับ
เอ้ยชายหาด มาแล้วก็มาอีกครับ มาอีกได้ เพราะว่าวิวเขาสวย ตอนนั้นทางขึ้นไง
อ่าวกระทิงเป็นไงครับ
แต่ตอนลงไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ตอนขึ้นนี่เลย ไม่อยากจะเว่า
อ๋อไม่เป็นไรครับสบาย เสียโจ้แข็งแรงแล้วครับ
ห้ามทิ้งขยะห้ามตกปลาห้ามดื่มเหล้าห้ามสูบบุหรี่
ใช่ครับ